พูดเองนะเนี่ย
ขึ้นขึ้นขึ้นเลย
ลงมาก่อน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 
เดี๋ยวนะ คือไม่ต้องทำงานด้วยกันหรอกแค่ตะกี้แค่อยู่ในห้องก็รู้เช่นเห็นชาติแล้วนะ
คือเรียกได้ว่าสดๆร้อนๆตอน make up นี่เลย
ตลอด
ตลอดเลยใช่ไหม
ทำไมอ่ะทำอะไรอ่ะเล่าเล่าสิเล่าสิ
ก็นั่นแหละอย่างที่กินเล่าไปกินไม่อยากจะพูดซ้ำสองเพราะว่ามันจะเป็นการไปสูงสิ่งของเขาด้วย
ไม่อยากสูงสิงด้วย
เออ
แล้วเดี๋ยวนะทำไมทำไมเวลาคนอื่นเขาอยากจะพักผ่อนหรืออะไรเงี้ยคือแบบว่าเจมส์ไม่เหนื่อยเหรอฮะหรือว่าหรือว่าทำไมต้องการพูดคุยกับเพื่อนๆอย่างเงี้ย
แรง ครับ เยอะ เออหรือมันมันเหลือ ก็อยากแค่อยากคุยก็ไม่อยากให้พี่คนขับรถตู้เขาแบบเฮ้ยขับรถไปต่างจังหวัดเงี้ยเขาจะง่วงนอนอะไรอย่างเงี้ย
ถามใช่ไหมถาม
ผมเป็นคนดีอ่ะ
อ๋ออ๋อเจมส์ฮะเจมส์ฮะโอ้โห
ขึ้นอีกนะขึ้นอีกนะ
เดี๋ยวฮะ
ตดใจอ่ะ
เจมส์ก็ก็คือบาง
ไม่มีใครไม่มีใครห้ามใครเลย
บางทีขับรถก็กลัวพี่เขาง่วงกลัวพี่เขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออแล้วถ้ามันไม่ปลอดภัยก็ไม่ปลอดภัยทั้งคันนะ
อ๋อ
พี่ก็อยู่ในรถนะพี่พี่เขาพูดเหรอ
อ่า
พี่เขาพูดป่าว่าง่วง ฮะ
ไม่คือเราก็มองมุมส่วนรวม
ปลอดภัยไว้ก่อน
อ๋อปลอดภัยไว้ก่อน
อ่าอ่าเรามองมุมส่วนรวมไว้
เออ ป้องกันไว้ก่อนนะ ดีกว่ามันจะมาสายเกินแก้ป้องกันไม่ได้
เรื่องก่อนเรื่องหนึ่งแล้วเรื่องที่เวลาไปนอน.
อะไร